กลับมาสู่อีกช่วงหนึ่งนะครับของรายการ Musikology ครับในช่วงนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับ ไปเรียนรู้เทคนิคนะฮะดีๆจากสถาบันปราชญ์ Music แต่วันนี้เทคนิคเหล่านั้นจะเกี่ยวกับอะไร อย่ารอช้าดีกว่าครับ ไปชมกันเลยฮะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปราดอรุณรังสีนะครับ เจอกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับมีน้องๆหลายคนนะครับ มีลูกศิษย์ผมเคยถามเรื่อง sound เรื่องเอฟเฟกต์นะครับ อย่างแรกเริ่มประเดิมทีเลยเนี่ย sound ทุกอย่างเนี่ยจริงๆมันต้องออกมาจากตัวเรานะครับ ออกมาจากกีตาร์แล้วก็มีตู้ amp เอฟเฟกต์เก็บไว้ก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังด้วยว่าเอฟเฟกต์แต่ละอย่างมันทำหน้าที่อะไรนะครับ สมมติผมอย่างผมเล่นเพลงเมื่อกี้นะครับ อ่ะผมใส่ drive เข้าไปหน่อยนะครับ นะ เราควรจะเลือกเสียงที่เราอยากจะได้นะครับ หลายๆคนบอกว่าเวลาใช้ drive แล้วทำไมเสียงมันไม่เคลียร์ นะครับผมผมเล่นอันเดิมนะครับ แล้วผมเล่นอีกทีหนึ่งผมลด volume กีตาร์ผมลงนะ หลายๆคนเข้าใจว่า พอใช้ drive ใช้ overdrive ใช้เสียงแตกเนี่ยนะครับต้องใช้เยอะๆ สมมุติเราใช้เยอะปุ๊บเสียงเราจะรุ่นที มันมันจะเยอะมาก มันจะเยอะเกินไปนะครับ และหลายๆคนไม่เคยใช้ volume กีตาร์เลย คือเรื่องนี้ผมบอกว่ามันเป็น พอเราเล่นไปเรื่อยๆเราเราจะรู้ว่า อ๋อเนี่ยมันคือเคล็ดลับของมือกีตาร์หลายๆคนเลยนะครับ ผมไม่ได้ปรับเอฟเฟกต์นะผมเปิด drive ไว้เหมือนเดิมนะครับ ผมดีด มันแตก มันแตกนะครับ พอผมลด volume ลง ย่อมแตกน้อยลงนะครับ พอผมลดลด volume ลงมามาเบอร์สี่เบอร์ห้า ผมไม่ได้ปิด drive นะครับ ผมไม่ได้ปิด overdrive นะครับ ผมสามารถเล่น clean tone ได้เลยไหม ผมเพิ่ม volume ขึ้นมา ผมเพิ่ม volume นะครับเพิ่ม พอผมเปลี่ยนน้ำหนักดีด เล่น clean นี่คือเรื่องที่หลายๆคนมองข้าม ว่าเอ๊ะทำไมเราปรับเสียงกีตาร์เราปรับอย่างไรมันก็ไม่เหมือนเขาสักทีนะครับ เหตุผลหนึ่งนี่คือแล้วมันทำให้กีตาร์เรามี dynamic ในการเล่น dynamic คือความเบาดังนะครับผมเล่น ผมเล่น rhythm อยู่นะครับผมเล่น ผมเล่นอยู่ พอท่อน พอท่อนที่ต้องการจะเน้นผมเล่น กลับมาเล่นคอร์ดต่อ นะครับหรือถ้าผมจำเป็นต้องโซโล่ เล่นคอร์ดต่อ ผมว่าหลายๆตำราไม่บอก เรื่องพวกนี้นะครับแล้วมันเป็น หลายๆคนเวลาประกวดดนตรีเนี่ยผมมักจะเห็นเสมอผมไปเป็นกรรมการตัดสินดนตรีค่อนข้างบ่อยนะครับ พอท่อนจะสโลว์เนี่ยจะไปตั้งตั้งเหยียบเอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่งนะครับพอตั้งเหยียบเอฟเฟกต์ตัว ด้วยความที่บางทีเราไม่เข้าใจเนี่ยกลายเป็น เสียงแทนที่จะพุ่งขึ้นมาดันไปตั้งเสียงเอฟเฟกต์เป็นแตกเยอะกลายเป็น drop ลงมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคการเล่น volume การใช้ dynamic ของ volume เราเองเนี่ยเพื่อให้เสียง drive ของเราทำงานเนี่ยลองฝึกดูครับหนึ่งเราจะได้ความเป็น sound แบบ professional มากยิ่งขึ้นนะครับนี่ผมใช้เอฟเฟกต์เสียงแตกตัวเดียวนะครับผมไม่ได้ใช้ อะไรมากกว่านี้เลยนะครับ แล้วก็กีตาร์ของเราเนี่ย มีสองปิกอัพบางตัวมีสามปิกอัพนะครับ ไอการเลือกตำแหน่งเสียงก็มีส่วนทำให้เสียงกีตาร์ของเรามันแตกต่างขึ้นไปนะผมเล่นผมเล่นนี้ ด้วย selector ตัวนี้คือ pick up ตัวนี้พอผมเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนมาอยู่ข้างหน้ามันก็มาใช้ตัวนี้แทนนะครับเสียง เสียงเปลี่ยนไปนะครับสมมุติผมต้องเล่นแจ๊สกีตาร์ตัวนี้นะครับผมเลือกใช้ตัวนี้เพราะอะไร มัน character ของดนตรีแจ๊สมันจะมีความเป็น เบสความเป็น เนื้อกีตาร์เข้ามานะครับแต่พอผมใช้ตัวหลังนะครับเสียง เสียงมันจะไม่ใช่นะครับแม้แต่การดีดนะครับลองดูนะครับผมดีดผมดีดสายหนึ่งสายเดียวนะ ผมเลื่อนตำแหน่งดีดมาเรื่อยๆ นี่คือโทนของของการเล่นกีตาร์ที่มันมาจากตัวเราที่มาจากกีตาร์ตัวเดียวนะครับหลายๆคนพยายามไปหากีตาร์แพงๆนะครับไปหาเอฟเฟกต์ดีๆนู่นนี่แต่ไม่เคยสนใจเรื่องรายละเอียดของตัวเอง นะครับ หรือมุม pick ที่เราดีดลงไปเนี่ยผมดีด pick ขนาน เสียงเป็นแบบนี้ผมดีด pick เป็นสี่สิบห้าองศา อันนี้ขนาน เสียงไม่เหมือนกันนี่คือรายละเอียดที่ผมอยากจะฝากให้ หลายๆคนก่อนที่จะไปหาอุปกรณ์ชั้นเลิศนะครับกีตาร์ของเราเองพยายามค้นหาว่ามันทำอะไรได้บ้างมันสามารถหาเสียงมันสามารถทำอะไรได้อีกหลายๆอย่างกับเสียงต่างของเราตัวหนึ่งกับแอมของเราอีกตัวหนึ่งเนี่ยผมว่าในเบื้องต้นเนี่ยสามารถค้นหาอะไรได้เยอะพอสมควรนะครับยังไม่ต้องไป บ้าสินค้าบ้าอะไรหลายๆอย่างนะครับหนึ่งเสียตังค์ด้วยนะครับ สองก็มันจะทำให้เราใช้ของที่มี ให้มันมีประโยชน์ที่สุดนะครับโอเค ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้าครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับเทคนิคเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่อาจารย์ได้ฝากเอาไว้นะครับก็อย่าลืมนะฮะที่จะฝึกฝนแล้วก็ทำตามที่อาจารย์ได้แนะนำไว้ด้วยแล้วกันครับส่วนช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเครื่องดนตรีสุดล้ำอะไรคุณต้องติดตามดีๆและห้ามพลาดเด็ดขาดใน Musikology ครับ
มีครับ
อ๋อยังมีกลองอยู่
อ่า
ยังไม่ได้ตีไม่ได้ตีพี่ยกมือโชว์หน่อยไม่ตีไม่ตี
ยังไม่ตี
ไอ้ไม่ตี
ยังไม่ตีนะครับ
ไม่ตีไม่ตี
แล้วผมต้องการจะปิด
ปิดตรงไหนครับพี่
ตรงนี้ครับ หายไปละ